รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ความรู้คู่แฟชั่น
สนับสนุนโดยคริสติน่าคาลียาเครื่องสำอางสำหรับช่างแต่งหน้ามืออาชีพ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการความรู้คู่แฟชั่น กับผมโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยาครับ เป็นประจำทุกๆสัปดาห์นะครับ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเส้นผมสีผม แฟชั่นทรงผมเรามีมาฝากกันครับ โดยเฉพาะในสัปดาห์นี้นะครับสำหรับใครๆที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง และอยากจะฟื้นฟูสภาพผมแล้วแล้วก็มีเทคนิคดีๆมาฝากกันจากอาจารย์แม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสางผมในช่วงหลังสระใช้แปรงขนาดเล็กหรือแปรงขนาดใหญ่ แล้วมันจำเป็นแค่ไหนนะครับที่เราจะต้องแปรงผม วันนี้มีคำตอบแน่นอน แต่ในเรื่องของศิลปินหรือว่าแขกรับเชิญที่จะมาเป็น Happy New You ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่จะเป็นใครนะครับ ต้องบอกว่าห้ามพลาดเลยทีเดียว แต่ตอนนี้เราพักกันสักครู่นะครับ และเดี๋ยวช่วงหน้าพบกันครับ
ความรู้คู่แฟชั่น ความรู้คู่แฟชั่น
สนับสนุนโดย Intracera อาหารผม ฮิโนกิแชมพู เสริมคุณภาพผมแบบครบครัน
ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงเวลาดีๆในรายการความรู้คู่แฟชั่นครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับกูรูผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเส้นผม อาจารย์กัลยาภูมิรินทร์หรือว่าอาจารย์แม่แห่งสถาบันเกตเกล้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมในประเทศและทั่วโลกค่ะ
อาจารย์แม่ครับ สัปดาห์นี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับทรงผม หรือว่าเทรนด์ผมมาฝากกันบ้างไหมครับ
ค่ะ วันนี้มีนะคะ ช่วงนี้เนี่ยจะนิยมกัน
ครับ
ตัดผมบ๊อบ
อ
บ๊อบืสั้น
ม
บ๊อบทุย บ๊อบเชค บ๊อบเชฟ คลาสสิกบ๊อบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แต่ว่าก่อนที่เราจะตัดผมเนี่ย เราต้องดูแลเส้นผมกันก่อน
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสาวๆที่ไว้ผมยาวเนี่ย ก็จะผิดหวังกันที่ว่าผมแห้ง ผมกรอบ บางท่านสระเสร็จแล้วหวีไม่ออก
ครับพันกัน
นะคะ พันกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีสิ่งที่แนะนำ ขณะที่คุณน่ะจะสระผม คุณต้องใช้แชมพูสำหรับผมเนี่ยโดนเคมีซ้ำซ้อน หรือผมที่เสียแห้งกรอบ
อืม ครับ
สระด้วยแชมพูแล้วเนี่ยก็ต้องหวี
ครับ
หวีนะคะที่ที่เตียงสระ
ครับ
หวีแล้วก็ล้างออกให้สะอาด ล้างแล้วก็บีบน้ำให้แห้ง แล้วจึงนวดผม แล้วใช้หวีใหญ่หวีอีก
ครับ
นะคะ แล้วก็ล้าง ล้างแล้วใช้ผ้าซับ
ครับ
นะคะ อย่าขยี้ ถ้าขยี้จะเป็นก้อนทันที แต่วันนี้เรามีนางแบบมาฝาก คือผมยาวนะคะ แต่ว่าเบื่อแล้วก็มาตัดเป็นผมบ๊อบเชค
ครับ
ค่ะ ตัดบ๊อบเชคแล้วก็ทำสี เปลี่ยนจากหน้าเก่าเป็นหน้าใหม่
ครับ
แล้วก็ทำเป็นลอนๆ ลองไปชมกันเลยนะคะ
ครับ เชิญชมเลยครับ
ค่ะสำหรับช่วง Happy New You ในวันนี้นะคะ เราก็จะมีนักร้องลูกทุ่งนะคะเซ็กซี่นั่งอยู่ข้างๆเรานี่เองนะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะก็รู้จักกันในนามหนุ่งหนิงวงลูกชุบมาสเตอร์คี
ใช่ค่ะ
นะคะ ก่อนอื่นที่เราจะเปลี่ยนแปลงทรงผมกันนะคะหนุ่งหนิงเราก็ต้องทราบด้วยว่าลูกทุ่งเนี่ยเป็นสไตล์ไหน
ก็อัลบั้มแรกที่ออกไปนะคะเอ่อซิงเกิลแรกที่ออกไปนี่เป็นใสๆแบ๊วๆน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะค่ะแต่ว่าตอนนี้มีซิงเกิลใหม่ที่จะอยากจะเปลี่ยนแปลงบุคลิกตัวเองให้แบบเซ็กซี่ดุดัน
อืม ค่ะ เซ็กซี่ขึ้น
ใช
เซ็ก่ซี่ดุดัน
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะ หลังจากที่เราจะออกแบบทรงผมกันแล้วเรื่องสีผมเนี่ย
ค่ะ
มีสีอะไรในใจบ้าง
อ่าจริงๆเป็นคนชอบออกบลอนด์เขียวๆอะค่ะใช่แต่ว่าไม่ไม่ไม่แรงเท่าแบบอาจารย์นะคะแล้วอันนี้อันนี้ต้อง
อือหือ อ๋ออันนี้ไม่ใช่อันนี้เขานี่เรียกแม่สีเลยนะคะค่ะ
อ่าอันนี้ต้องต้องยกให้เป็นตัวแม่
ค่ะ อันนี้เป็นแม่สีเลย แต่ของสำหรับน้องหนิงเนี่ย เราจะออกให้เป็นประมาณโทนของเซาซีที่พูดมานะ บอลเขียวนั่นคือเซาซี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีประมาณสีของไลแลกสีชมพูนุ่มๆลงไปนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ความเซ็กซี่เนี่ยก็จะดูให้ทรงผมเราดูมีมิติขึ้น
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยในลักษณะการออกแบบสีผมแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเป็นสีเดียวนะเดี๋ยวนี้สีเดียวทั้งศีรษะไม่ได้ละ จะต้องมีหนึ่งสีสองสีสามสีขึ้นไปแล้วนะคะเพราะนั้น
ค่ะ อ่าให้มีไฮไลท์ว่างั้นค่ะ
ใช่จะต้องมีไฮไลท์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปกติอยู่บ้าน มีปัญหาไหมกับผมเรา
โอ้โห สระผมปุ๊บปล่อยผมนี่คือผมแห้งแล้วก็แบบว่า
ฟุ้งเลย
ฟูใช่เราก็ต้องเอาเครื่องรีดเนี่ยมาหนีบมารีดแล้วมันก็แตกปลายบ้างเสียบ้างใช่ค่ะ
จะถึงจะตรงได้ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะออกแบบทรงผมให้กับหนิงเนี่ยแหละค่ะ เป็นผมที่ดูเซ็กซี่เบาๆ ไม่ดุดันมากนะคะแล้วก็สีผมเนี่ยดูมีมิติสวยงาม
ค่ะ
รวมถึงสุขภาพผมที่ดีด้วย
โอ้ดีจังเลยดีมากค่ะ
ดีไหมคะ เอาละค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะพาน้องเนี่ยไปสระด้วยแชมพู Clarify เริ่มปฏิบัติการที่จะชำระล้างสิ่งตกค้างที่เส้นผมก่อน เริ่มบำรุงเป็นจุดแรกเลยคือการสระผมค่ะ
ค่ะ
โอ้โห ต้องบ่นอย่างนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราสระผมกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหนิง มันจะเห็นความจริงชัดเจนมากๆเลย
ค่ะ
ดูผมเหมือนธรรมดา สีเดียวธรรมดา
ค่ะ
แต่ด้วยความที่หลังจากที่เราสระด้วยแชมพู Clarify ชำระล้างสิ่งตกค้างที่เส้นผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันเห็นเลยว่าผมเราเป็นเคมีซ้ำซ้อน
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูจะซื้อมาย้อมเองบ่อยมากค่ะ
แล้วก็เส้นผมเนี่ยเหมือนไม่ค่อยได้หวีผม นะคะ
อาจารย์จะพูดอย่างนี้สิคะ
ใช่ไหมคะ ความประพฤติคือไม่ค่อยหวีผมนะคะ ผมเหมือนไม่ได้ออกกำลังกายกับผมเลย เอาละค่ะ วันนี้เราจะเปลี่ยนแปลงทรงผมให้สวยงาม แล้วก็พร้อมกับสีผมและสุขภาพผมที่ดีกันนะคะ
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ ทรงผมใหม่ของเรานะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวจะให้หนิงดูข้างหลัง อยู่บ้านสระผมเสร็จปุ๊บก็เป่านะคะง่ายๆธรรมดาไม่ต้องอะไรมาก
ค่ะ โอ้โห
เห็นไหมโชว์ต้นคอเลย เซ็กซี่นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นผมยาว แต่เราโชว์ต้นคอความระหงของต้นคอ
ค่ะ โอ้โหเบาศีรษะมากค่ะแล้วแล้วก็คือแบบ
เบามากเลยนะคะ
ต้องยอมรับว่าอาจารย์ใช้เวลาตัดแป๊บเดียวเองเป็นทรงแล้ว
อืมขอบคุณมากเลยนะคะเอาละ
ค่ะ
หลังจากนั้นแล้วเราก็จะเริ่มทำสีผมกันแล้วค่ะ เป็นการล้างสีเฉพาะช่อของไฮไลท์นะคะ เราก็จะมีส่วนผสมของนมนะคะ ผสมลงไปในถ้วยที่เราทำไฮไลท์กันค่ะ เราก็จะเริ่มทำไฮไลท์สำหรับช่วงด้านบนก่อนนะคะ ซึ่งเทคนิคในการทำวันนี้ก็คือเป็น chunky นะคะ ซึ่งเราจะทำเป็นชิ้นๆนะคะ เพื่อให้สีเนี่ยดูแตกต่างมิติกัน หลังจากที่เราล้างไฮไลท์กันมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงบ้าง
อืม
รู้สึกยังไง
ชอบมากค่ะแบบแค่นี้ก็แบบดูเปรี้ยวแล้วอะค่ะ
ดูหน้าเราสว่างขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีลายที่สวยงามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะสลับสีกับลายที่เราทำ chunky ไว้เลยนะคะเป็น
เก๋มาก
lilac กับ South Sea นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็จึงเลือกเป็น Green Light Luxury นะคะ ซึ่งมีตัวบำรุงอยู่ในสีนั้นเพื่อเป็นการทำสีผม แล้วก็ปรับสุขภาพของเส้นผมไปในตัวนะคะ มีวิตามิน อี วิตามิน ซี นะคะ บำรุงเส้นผมทำให้ผมของเราเนี่ยเงาขึ้นค่ะ เราก็ล้างสีผมกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอยู่บ้านเนี่ยจะต้องเปลี่ยนแชมพูแล้วนะคะ เพราะว่าเราเป็นผมทำสีที่บอกว่าสีหลุดบ่อยต้องทำบ่อยๆ ก็คือสระผมเสร็จแล้วไม่ได้ใช้แชมพูถนอมสีผม
อ๋อ อืม
สระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยใส่อาหารผมแล้วก็หวีนะคะ ผมก็จะได้เงานะคะ เพราะว่าทรงนี้จะต้องโชว์เส้นผมชัดนะคะ
ค่ะ
ใส่แค่นี้ นะคะ ใส่มาที่เส้นผมให้ทั่ว แล้วหวีค่ะ ขยันหวีหน่อยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะเซตให้เป็นเรื่องราวนิดหนึ่งนะคะ เป็นไงบ้าง เสร็จเรียบร้อย
ไม่คิดว่าผมสั้นจะทำได้หลายแบบตรงก็ได้
ทำได้เยอะเลยนะคะ เราก็เซตได้หลายแนว สิ่งสำคัญคือสีผมไง มันทำให้ผมเราทรงนี้ดูมีมิติขึ้น เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ นี่ อาแบมือค่ะ ใส่คริสตัลสองหยด ทุกวันถูที่ฝ่ามือ ขยำเลย ไม่ต้องกลัวเสียทรง
ค่ะ
ดูซิจะกลับไปทำเองที่บ้านได้ไหม ขยำไปเลย ไม่ต้องห่วงว่าจะสวยไม่สวย ง่ายไหม
สวยมากค่ะ ชอบมาก
ง่ายเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
Happy New You เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ได้ค่ะ ขอบอกว่าอาจารย์หนูนี่สามารถพลิก character ได้เลยค่ะ จากผู้หญิงสาวเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้แบบดูแพงมาก ชอบจริงๆ ไม่คิดว่าผมสั้นจะสามารถทำได้หลายทรง ต้องขอขอบคุณนะคะ อาจารย์หนูมากๆ แล้วก็ขอบคุณนะคะ สถาบันเกตเก้าแห่งนี้ด้วยนะคะ
ความรู้คู่แฟชั่น ความรู้คู่แฟชั่น
สนับสนุนโดยครบสูตรของสุขภาพผมสวยด้วย The Organic Argan Oil ขั้นตอนสุดท้ายของเส้นผมสวย Linseed Oil
และช่วง Happy New You นะครับ น้องหนิงวงลูกชุบนะครับจาก Master Key
ค่ะ
ต้องบอกว่าเปลี่ยนลุคแล้วก็ทำให้ดูน่ารัก
ค่ะ
นะครับ ดู in trend ครับ
ค่ะ นะคะ เพราะว่าผมที่ไว้ตรงเนี่ยมันทั่วไปอยู่แล้ว แล้วก็
ครับ
ดูไม่สวย
ครับ
พอเปลี่ยนปุ๊บดูเป็นเด็กนะคะ
อืม
แล้วก็ทำสีใหม่ก็ชังกี้ แล้วก็จะเห็นสีเนี่ยเหลือบไปเหลือบมาก็จะดูสวยนะคะตรง
ดูสดใสนะครับ
ค่ะ เราก็มีนางแบบพิ
รุ่นเล็กไปแล้ว
ปีนี้รุ่นใหญ่สุดเลย ก็ไว้ผมดำมาตลอดชีวิต คือยังไงต้องดำยา
อย่าไปยุ่งอะไรกับผมเขา
อย่าให้สีขาวได้เห็น
ครับ ใช่
เรียกว่าสองอาทิตย์ต้องเติม สองอาทิตย์ต้องเติมอ่ะ ถ้าไม่งั้นก็สีขาวจะโผล่ออกมาใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ก็มีความรู้สึกว่า ฉันเบื่อผมสีดำแล้ว จะทำสี
ครับ
จะทำทูโทนนะคุณหน่อย ทำยังไง
ครับ
หน่อยก็ทำการล้างสีออก
ครับ
แล้วก็ใส่สีให้ใหม่ไปชมกันเลยค่ะ
ครับ
งามทั้งหญิงชายหญิงชายงามดังไม้สวยดังใจได้ดังปอง
อู้ อุ้ยสวยจังเลยขอบคุณน้องๆนะคะ คนเป็นนางฟ้าน่ะไม่คนธรรมดา
แน่โอ้โหสวัสดีครับพี่เจินอะไรนางฟ้าคะ
สวัสดีค่ะ ดูเหมือนเป็นนางฟ้าไงมันสวย่มากเลยดูสิโอ้โหเออถูกใจค่ะถูกใจมาก
ใช แอบมาทำอะไรเนี่ยวันนี้สวยจังเลยอ่ะพี่
ดัดผมจ้าดัดผม
ดัดผมนี่ผมจริงหมดแล้วเหรอคะ
จับดูสิคะจับจับจับสิจริงไหม
เอาผมต่อออกหมดแล้ว
ออกหมดแล้วอื
โอ้โหแบบยาวสวยเอาผมต่อออกแล้วผมก็หนาเห็นไหม
ม นิ่มแล้วก็สวยเออ
สวยมากยาวมากเลยนะคะเหมือนผมต่อเลยดัดด้วย Airwave หรือเปล่าคะเนี่ย Airwave เหรอคะโอ้โหมีแบบพลังมากเลยนะคะ ไม่เอาอ่ะมันสวยอย่างมันสวยแบบไม่มีสีสันเพราะพี่เจินนี่แบบว่าน้อยๆไม่ได้
อ๋อต้องแรงใช่ไหม
ตั้งแรง
<laughs> สรุปว่าสรุปว่าทำสีใช่ไหม
ใช่ไหมพี่เจิน ทำไหม ทำสีกันดีไหมคะ
เอาเลิศเอออยากได้แดงๆเนาะ
แดง แดงๆแล้วแบบ
คือ
เด่นไปทุกทุกเม็ดเลยนะคะ
เด่นเด่นทุกเม็ดเลย
เดี๋ยวก่อนแอบดูพี่เจินมีไฮไลท์มาจากบ้าน
ไม่ใช่ไฮไลท์คือผมขาวผมงอก
เอาล่ะเดี๋ยวหน่อยจะทำสีให้พี่เจินนะคะเป็นเป็นในโทนออกแบบว่า
ค่ะ
เอาเป็นโทนแดงร้อนแรง
แดง ร้อนแรงเชื่อฝีมือคุณน้องค่ะทำเลยเต็มที่ตามสบายค่ะ
ให้ นะคะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวพี่ต่ายกับพี่ตุมตามจัดเลยนะคะผมพี่เจินเนี่ยนะคะก็มีการเติมโคนตลอดเลยนะคะเป็นสีค่อนข้างจะดำเข้มนะคะวันนี้หน่อยก็จะทำความสะอาดสีผมหรือทำไฮไลท์นะคะด้วยคอมมาต้าไวท์นะคะ กับบาสมิโกชีสอ่อนโยนนะคะที่มี milk protein แล้วก็วิตามิน เอ อี นะคะผสมเข้าด้วยกันบำรุงผมไปในตัวเลยค่ะ ค่ะพี่เจนเจินก็ทำไฮไลท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมีทั้งไฮไลท์ของตัวเองแล้วก็ไฮไลท์ที่เพิ่งทำขึ้นมานะคะแล้วก็มีผมสีเข้มที่เป็นอดีตโอ้โห เยอะแยะมากนะพี่เจินค่ะแต่ตอนนี้เราจะผสมสีแล้วเราใช้เป็น Green Light Luxury แล้วก็จะมีบาสมิโกมีวิตามินด้วยบำรุงเส้นผมวิตามิน เอ อี นะคะแล้วก็ชาขาวใส่โอโซนด้วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมนะคะ เจินแอบยิ้ม
ยิ้มสิคะถูกใจมาก
หน้าใสขึ้นนะ
ดีขึ้นเห็นไหมเจิดจรัส
เราจะไม่เราจะไม่แบบทำสีแดงหมดเห็นไหมมีข้างในด้วย เติมอาหารผมนิดนึงค่ะพี่เจินเมื่อกี้ใส่มาบ้างแล้วใส่อีกนิดนึงค่ะ ใส่ทั่วเส้นผม
ทำทำไมผมมันต้องกินอาหารด้วยเหรอ
ต้องกินอาหารค่ะเพราะว่ามันยาวมากใช่ไหมมันเลี้ยงไม่ถึงเราก็ต้องเสริมอาหารนิดนึงค่ะพี่ ค่ะแล้วเติมด้วย วิตามินเซตนะคะจับลอนในทั่วเส้นผมค่ะตามฉีดเลยค่ะ แล้วก็ส่องเลยค่ะไม่ยอมตัดแน่นอนนะคะ
ไม่ตัดค่ะ
ค่ะ
จะว่ายาวถึงก้น
แข่งกัน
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 ยังไงเธอก็สู้พี่ไม่ได้หรอกนะ
ยอมแพ้ค่ะ
<laughs>
เอาละเดี๋ยวพี่เจนต้องนอนแล้วนะคะเดี๋ยวน้องตูมจะส่องให้แล้วค่ะ
สถาบันความงามน้ำเกตกล้า น้ำเกตกล้า น้ำของเจ้า
เจิญลุกได้แล้วค่ะ
<laughs>
<laughs> สวยมากพี่เจิญอิจฉา
อื ม
แล้วก็จะเติมด้วย linseed ไม่ไม่ทราบว่าหมดขวดไหมคะเนี่ย
คืออะไรลินซีส
คือเพิ่มให้ผมแข็งแรงค่ะพี่
โอเค อืม
ค่ะ นิดหนึ่งนะคะ ใส่ทั่วเส้นผมแบบนี้ค่ะ
ผมสวยหรือว่าคนสวยอะ
คนสวยด้วยค่ะ เป็นคนสวยที่มีผมสวย
ไม่หรอกเพราะว่าเกรดเกล้าเก่งไง
อยากให้พี่เจิญสะบัดอะก้มก่อนดีไหมคะ
อ่ะโอเค
ก้มเลยค่ะ
อืม
โอ้โห
โอ
ดูสิ
้
สวยด้วย สุขภาพผมดีด้วยนะคะ จัดเต็มเลย
โอเค
ค่ะ แต่งตัวสวยๆให้ดูหน่อยค่ะพี่เจิญขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะเนอะขอบคุณค่ะ
ไม้สวยดังใจได้ดังปอง
Happy New You เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ได้นะคะ
เกตกล้า เกตกล้า เหลือจะ นั้นเป็นหนึ่งไม่มีสอง บริการด้วยน้ำใจเชิญมาทดลอง แล้วจะต้อง ประทับใจ
วันนี้นะคะได้มีโอกาสมาดัดผมแล้วก็ทำไฮไลท์สีผมเป็นสีแดงเขาเรียกแดงอะไรก็ไม่รู้นะคะแต่แดงเซ็กซี่อะค่ะสวยถูกใจมากๆเลยอยากขอเรียนเชิญนะคะ ใครก็ตามที่อยากให้ผมดูดีมีราศีเหมือนกับดิฉันเชิญนะคะที่เกตเกล้าค่ะ
ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้ คงต้องหลงรักเธอแน่เลย ควรหยุดไหม ใจเจ้าเอ๋ย ยิ่งคุ้นเคยยิ่งทรมานหัวใจ ถ้าคิดถึงจนกลายเป็นรัก อยากกอดเธอขึ้นมาทำไง นอนกอดหมอนถอนหายใจ เพลอเมื่อไร หัวใจก็เฝ้าแต่คิดถึง คิดถึง คิดถึงเธอ
และช่วง Happy New You ของพี่เจนเจนนะครับ ต้องบอกว่าถูกอกถูกใจเปลี่ยนเป็นสี Executive Red นะครับ
ใช่
ก็ดูยิ่งแม่ก็คือแม่จริงๆสมคำล่ำลือ
ค่ะ ดูหน้าตาสดใสขึ้นนะคะ
ครับถ้าเกิดสนใจอยากจะเข้ามาปรึกษา
ค่ะ
ติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ติดต่อมาที่โรงเรียนของเราเลยนะคะพหลโยธิน สามสิบทับหนึ่ง ศูนย์สอง ห้าหนึ่งสาม เก้าเจ็ดสี่เก้าถึงห้าสอง ค่ะ
ครับ และที่บริษัทครับ
บริษัทนะคะ ศูนย์สอง เก้าสามเก้า หกหนึ่งหนึ่งเจ็ดถึงแปด และ ศูนย์สอง เก้าสามเก้า หกสี่หกสามถึงห้า ค่ะ
ครับ สมเป็นแลนด์มาร์คแห่งความงามนะครับ โรงเรียนเสริมสวยเกตเกล้า ตั้งอยู่ที่ซอยพหลโยธิน สามสิบทับหนึ่ง เยื้องๆกับเมเจอร์รัชโยธินนะครับ ประกอบไปด้วย สาม อาคารด้วยกัน อาคารด้านในนะครับ จะเป็นโรงเรียนดูแลโดยอาจารย์หน่อยแล้วก็ทีมอาจารย์นะครับ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นบริษัทดูแลโดยอาจารย์แม่นะครับ แล้วก็ทีม technician ส่วนตึกหน้าสุดครับ อาจารย์หนูนะครับ แล้วก็ทีมงานมืออาชีพครับ เบอร์ตึกหน้า ศูนย์สอง ห้าหนึ่งสาม เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ศูนย์สอง ห้าหนึ่งสาม เจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้า และ ศูนย์สอง ห้าหนึ่งสาม หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า ครับ สามารถติดตามหรือว่าติดต่อได้ทุกเรื่องราวทุกเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเลย คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เกตเกล้า ดอท คอม หรือจะเป็น Facebook ของเรานะครับ เข้าไป search พิมพ์ภาษาไทยเลยว่าโรงเรียนเสริมสวยเกตเกล้าแค่นี้เอง กดคลิกไลค์ดูแบบผม ดูความคืบหน้า หรือจะสอบถามได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ ผมโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยา และอาจารย์กัลยาภูมิรินทร์ก็ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ
งามสง่า ในสยามแหล่งศึกษา